ขณะนี้เราอยู่ที่ร้านครัวเคียงมอนะครับ เป็นร้านอาหารเล็กๆ ที่บริการอย่างน่ารักน่ารัก โต๊ะสะอาด อาหารสะอาด รสชาติอร่อย มาทีไรก็ต้องสั่งทุกที ชื่อร้านเต็มๆ ก็คือ ร้านก๋วยเตี๋ยวเคียงมอ มีเตี๋ยวหมูตุ๋น หมูหมัก ก๋วยจั๊บญวน และอาหารตามสั่ง ขอบพระคุณที่มาอุดหนุนนะครับ นี่คือร้านอาหาร ร้านก๋วยเตี๋ยวเคียงมอ บริเวณร้านสะอาดนะครับ มาที่นี่ทีไรต้องสั่งเลยครับ ก๋วยจั๊บญวน ผัดกะเพราหมูหมัก แล้วก็กะเพราหมูสับ ก๋วยจั๊บญวนใส่ไข่ ร้านนี้อร่อยมาก มีปลา คุยกับปลาซิวนิดนึง ปลาหางนกยูงเลี้ยงไว้เพื่อกำจัดลูกน้ำยุงลาย ดีนะครับ ขณะนี้มาแล้วนะครับ ก๋วยจั๊บญวนใส่ไข่รสเด็ด เติมพริกอะไรนะ พริกเผาเล็กน้อย ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ พริกเผาร้านนี้แสบทรวงมาก อร่อย เผ็ดจี๊ดจ๊าด แต่หอมมัน เติมน้ำส้มเล็กน้อย พริกป่นด้วยไหม พริกป่นไม่ต้องนะครับ เพราะว่าเราใส่น้ำพริกเผาแล้ว เติมน้ำปลาดี จากนั้นเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน ดูเส้นสิครับ ดูเส้นสิครับ น่าอร่อย น่าชิมมาก เหนียวหนึบหนับ น้ำข้นด้วยไข่นะครับ ไข่กำลังดี ใครที่กำลังแฮงก์มานะครับ เนื่องจากเมื่อคืนนี้ฝ่าดงเหล้าเบียร์มาทั้งดึกทั้งดื่น ทั้งค่ำทั้งคืน ก็มาเติมความสุข เติมพลังได้ที่นี่นะครับ ก๋วยจั๊บญวนร้านเตี๋ยวเคียงมอนะครับ ร้านนี้บอกได้เลยว่าอร่อยเลิศ มาชิมกันเลยนะครับ รับรองอร่อยเลิศ นี่นะครับ ใช้เรือนะครับ อาจจะให้ดูก๋วยเตี๋ยวเคียงมอ น้ำนุ่มๆ ข้นๆ สุดยอด สุดยอด อันนี้กระเพราหมูสับนะครับ ท่านเจ้าของร้าน โอ้ย รูปหล่อมาด้วย อันนี้เสิร์ฟด้วยตัวเองนะครับ กระเพราหมูสับร้านนี้บอกตรงว่าหน้าตาน่ารับประทานมาก ถ้าใครได้กินได้ชิมก็บอกว่ารูปร่างหน้าตากับรสชาติไปด้วยกันอย่างลงตัว อ้าว นี่เลยครับ พริกน้ำปลาที่จัดมาแต่เพียงพอดีกำลังน่ารัก รสชาติตักเลย จูบเข้าให้ จูบเข้าให้ โรยพริกเล็กน้อย โรยพริกเล็กน้อย อร่อยกำลังดีเลยทีเดียว งำ
เป็นไงเนาะ
เอาดีดี
อันนี้คือกะเพราหมูหมักครับ นุ่มอร่อย
นุ่มอร่อยหมักกับมือ
ครับผม
ใครเป็นคนหมัก แกหรือไอ้ภรรยาหรือพ่อบ้านเป็นคนหมัก
เป็นแม่ครัวเป็นคนหมัก
แม่ครัวเป็นคนหมัก โอ้ พ่อเป็นคนเสิร์ฟ มั่นใจได้ด้วยอร่อย
ครับ
เอามาดูหน้าตาของกะเพราหมูหมักนะครับ
ครับ
เป็นชิ้นๆ อันๆ ใครมาถึงต้องรับประทาน นุ่มอร่อย อย่าบอกใคร ด้วยหมักด้วยกรรมวิธีที่เป็นสูตรพิเศษของทางร้านนะครับ เจ้าของร้านการันตีว่าใครมาชิมต้องติดใจ กระเพราหมูหมัก งำ หมูหมักเป็นชิ้นๆ เลยนะครับ นี่